ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคณิตศาสตร์สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในบทเรียนเรื่องตรรกศาสตร์ค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือหัวข้อเรื่องประพจน์ค่ะ ประพจน์คือประโยคหรือข้อความที่เป็นจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นค่ะ ซึ่งจะเขียนอยู่ในรูปของประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธนั่นเองค่ะ สเต็ปแรกนะคะ การที่จะดูว่าเป็นประพจน์หรือเปล่านะคะ ให้เรามาดูที่รูปประโยคนะคะ ดูว่าเป็นประโยคบอกเล่าหรือเป็นประโยคปฏิเสธหรือเปล่านะคะ พอดูรูปประโยคเสร็จนะคะ ให้นักเรียนไปดูที่ค่าความจริงนะคะ ว่าค่าความจริงนั้นเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จค่ะ อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคหรือข้อความที่เป็นประพจน์กันค่ะ อย่างเช่น ข้อ 1 นะคะ 6 เป็นจำนวนคู่นะคะ จะเห็นว่าเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ซึ่งมีค่าความจริงเป็นจริงนะคะ เพราะว่า 6 เป็นจำนวนคู่ถูกต้องค่ะ ต่อมาข้อ 2 เชียงใหม่อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ จะเห็นว่าเป็นประโยคบอกเล่าที่มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ ถึงแม้ว่านักเรียนจะเห็นว่ามีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ แต่เราก็ถือว่าเป็นประพจน์นะคะ เพราะว่าประพจน์จะมีค่าความจริงได้2แบบนะคะ ก็คือค่าความจริงที่เป็นจริง กับค่าความจริงที่เป็นเท็จนั่นเองค่ะ ข้อ 3 นะคะ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะคะ นักเรียนก่อนหน้านี้เรียนเรื่องเซตแล้ว จะเห็นว่าเป็นประโยคบอกเล่าที่มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ เพราะว่าเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตถูกต้องค่ะ และต่อมาข้อ 4 นะคะ5บวก5เท่ากับ 10 5ลบ5เท่ากับ 0เขาบอกว่า5บวก5เท่ากับ5ลบ5นะคะ จะเห็นว่าข้อนี้เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นอะไรคะ เป็นเท็จนั่นเองค่ะ นี่คือตัวอย่างประโยคหรือข้อความที่เป็นประพจน์นะคะ ต่อมาลักษณะข้อความหรือประโยคที่ไม่ได้อยู่ในรูปบอกเล่าหรือปฏิเสธนะคะ เราจะถือว่าไม่เป็นประพจน์นะคะ ลักษณะแบบไหนล่ะ อย่างเช่น ประโยคหรือข้อความที่มีลักษณะอ้อนวอน หรือว่าจะเป็นข้อความที่เป็นอุทาน ขอร้อง ห้าม คำสั่ง คำถาม หรือว่าจะเป็นข้อความปรารถนานะคะ ถือว่าไม่เป็นประพจน์นะคะ ข้อความหรือประโยคที่มีลักษณะแบบนี้ ถ้านักเรียนเห็นนะคะ ให้ตอบเลยว่าไม่เป็นประพจน์นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในรูปของประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะที่ไม่เป็นประพจน์อย่างเช่นข้อ 1 น่ากลัวจริงนะคะ จะเห็นว่าเป็นคำอุทานใช่ไหมคะ เป็นประโยคอุทาน หรือข้อ 2 ออกไปเดี๋ยวนี้นะคะ จะเป็นประโยคคำสั่งใช่ไหมคะ ข้อ 3 กินข้าวหรือยังนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นประโยคคำถาม และสุดท้ายอยากนอนเหลือเกินนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประโยคปรารถนานั่นเองนะคะ